ไซดักปลาที่มีขนาดใหญ่ยักษ์ขนาดนี้ ลุงเทพออกไปดักปลาอะไรในแม่น้ำโขง และดักไว้ตรงไหนของแม่น้ำโขง เราไปติดตามดูการหาปลาน้ำโขงกับลุงเทพไปพร้อมกันเลยครับ เรือหางยาวผู้ใจ บรรทุกไซยักษ์ใหญ่เต็มลำเรือ มุ่งหน้าสู่กลางลำน้ำโขง น้ำโขงที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ ตรงกับบ้านบูฮม อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย วิวน้ำโขงกับภูเขาสูงใหญ่ เป็นภาพที่สวยงามไม่แพ้ที่ไหนเป็นแน่ครับ น้ำโขงในปัจจุบัน น้ำขึ้นและลดลงได้เพียงชั่วข้ามคืน ช่วงที่น้ำลดลง ป่าหญ้าที่รกร้างกลางลำโขง จะเป็นเป้าหมายการดักปลาของชาวบ้าน เพราะความลึกของน้ำไม่มาก ทำให้ง่ายต่อการติดตั้งอุปกรณ์ดักปลาอย่างไซยักษ์ใหญ่ครับ ลุงเทพกดไซใหญ่ให้จมลงในน้ำแล้วใช้ไม้ปักยึดไซให้แข็งแรงอยู่กับที่ และตามด้วยฝาแตะไม้ไผ่สำหรับบังคับให้ปลาว่ายเข้าปากไซครับ น้ำโขงที่บ้านบูฮมนี้เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ของปลานานาชนิด ทุกคนมีมิตรภาพที่ดี เป็นสังคมที่เรียบง่ายและอบอุ่นครับ เช้าวันใหม่ได้เวลาไปเก็บกู้ดูไซดักปลา รวมทั้งอุปกรณ์ดักปลาอย่างอื่นด้วย ไซยักษ์ตัวนี้พอยกขึ้นมาเหนือน้ำ ปลาดิ้นและตีน้ำแรงมากทีเดียว เป็นปลานิลน้ำโขงตัวใหญ่มากครับ อุปกรณ์ดักปลาที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ เรียกว่าอีหลง หรือลอบดักปลานั่นเองครับ มีลักษณะทรงกลม หรือครึ่งทรงกลมหดและยืดออกให้ยาวได้ มีทางเข้าของปลาหลายทาง ปลาขาวจำนวนมากเข้ามาติดในอีหลงนี้ ลุงเทพพาเราไปเก็บกู้ตาข่ายดักปลา ชาวบ้านที่นี่เรียกว่ามองดักปลานั่นเองครับ ปลาตัวใหญ่เท่าฝ่ามือเข้ามาติดหลายตัวเลยทีเดียว วันนี้ลุงเทพได้ปลามากพอสำหรับไว้ทำอาหารได้หลายวัน และที่สำคัญลุงเทพแบ่งปันญาติพี่น้องด้วย เป็นมิตรภาพที่เรียบง่ายและอบอุ่นจริงๆครับ กดติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปสาระดีๆจากทางทีมงาน ขอให้ท่านผู้ชมสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆท่านนะครับ